สวัสดีครับผมตั้มจากช่อง 3 นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำการทำสี VO เบื้องต้นนะครับต้องออกตัวก่อนนะครับผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่ครับแล้วก็ลองทำสีอะไรต่างๆทำให้เรา VO ของเราน่าสนใจมากขึ้นนะครับวันนี้จะพามาดูตัว Lookup Table หรือว่า LUT นะครับตัวที่ชื่อว่า M31 ซึ่งตัวเนี้ย เราจะเห็นในหน้าของตัว ที่เรียกว่าสื่อ VO ต่างๆตาม Facebook Twitter YouTube นะครับสีมันจะออกอย่างนี้นะครับซึ่งเห็นบ่อยมากทีเนี้ยเราก็อยากจะทำซึ่ง Lookup Table ตัวเนี้ย มันเป็น Lookup ที่คนใช้บ่อย ฟรีแล้วก็บางทีมันก็มีติดในตัวโปรแกรมหลายโปรแกรมอย่างเช่น Premiere บ้างหรือว่า DaVinci Resolve บ้างนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงกับมัน ผมจะสอนง่ายๆนะ คลิกแค่ 3 คลิกเอง พอทำออกมามันจะเป็นไฟล์นี้นะครับ สีประมาณนี้ จะใช้ไฟล์ตัวนี้ในการทำเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีประมาณนี้ก็ดูสวยดีนะ อ่ะ ทีนี้นะครับ ตัวโปรแกรมที่ผมใช้ process หรือทำนะครับ ชื่อว่าตัว DaVinci Resolve ตอนนี้นะครับมีเวอร์ชัน17 แล้วนะ เป็นตัวเบต้า ใครอยากลองก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีนะ แต่ต้องออกตัวก่อนว่าตัวนี้จะเป็นตัวเบต้าอยู่นะครับ บางฟังก์ชันอะไรต่างๆ มันอาจจะยังไม่เสถียร แต่ว่าถ้าอยากลองก็ไปดาวน์โหลดมาได้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวไฟล์ตัวนี้นะ ถ่ายมาจากไหน พอดีผมไปเจอ footage ของตัวกล้องตัวนี้มานะครับ เป็นกล้อง Sony Venice ซึ่งเป็นกล้องใหญ่ที่สุดของตัว Sony นะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกว่ากล้องตัวนี้ใช้ถ่ายอะไร รู้จักอวตารไหมครับอวตารนะครับ ซึ่งณปัจจุบันที่เจมส์แคมเมรอนกำลังถ่ายอยู่เนี่ยใช้กล้องตัวนี้นะครับที่ถ่ายอยู่นะครับ ซึ่งมันไฟล์มันใหญ่มากนะครับ ซึ่ง ผมถ่ายได้ footage มาตัวนี้เขาใช้ตัว ถ่ายด้วย 4K นะ แล้วก็เป็นไฟล์ Log ซึ่งมันมาทุกอย่างเต็มหมดเลย ผมว่ามันทำสีง่ายแล้วก็สวยด้วย โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า ขั้นแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ถ้าใครเคยใช้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แล้วก็ insert in media in file video ที่เราจะตัดมานะครับ เราก็ไปที่ media ปกตินะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ เห็นไหมครับ ไฟล์ตัวนี้ก็จะมาเป็น Log เลยนะครับ frame rate อยู่ที่ 24 นะ frame rate อยู่ที่ 24 แล้วก็ ความละเอียดอยู่ที่ 4K และไม่ใช่ 4K ธรรมดาด้วย เป็น DCI 4K นะครับ ซึ่งมันจะสัดส่วนอยู่ที่ 17:9 หรือว่า 21:9 นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าข้อมูลผิดขออภัยด้วย ซึ่งมันจะเป็น format ในโรงภาพยนตร์นะครับที่ฉายกันนะครับ แล้วก็สีมาเสียงมา4 Channel นะ Bitrate มา 16 Channel สีมาเต็มครับ สี 16 บิตมาเต็มมาก ทีนี้พอได้ไฟล์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะ สามารถไปดาวน์โหลดกันได้มาลองได้นะ โอเค พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปที่หน้าของตัว Edit นะ ตัวนี้เราก็ลากไฟล์เข้ามาในไทม์ไลน์ปึ้ง เราไม่ต้องทำอะไรนะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัด เราทำสีเฉยๆนะครับ โอเค ทีนี้เราไปตรงไหน เราไปที่ตัว Color นะครับ Color ก่อน เราก็จะเจอหน้าต่างของตัว Color นะครับ ตัวนี้ Color ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเล่นดูได้ ทีนี้ถ้าใครยังไม่คุ้นเคยกับตัวของ DaVinci นะครับ DaVinci นี้จะทำงานเป็น node เป็น node หมายถึงว่าเป็นโฟลเดอร์1 2 3 นะ ทีนี้ ถ้าผมจะจัดการกับตัวของไฟล์ตัวนี้ทำสีตัวนี้ทำไง ผมต้องสร้าง node ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็อาจจะคลิกขวา add node เข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้มันดูแบบช้า ผมใช้คีย์ลัดแล้วกัน ก็คือคุณกดที่ alternate แล้วก็ตัว S alternate ตัว S นะครับ โอเค ถ้าใครยังไม่รู้ว่า alternate คือยังไงอะเอาให้ง่ายๆเลย alternate ใช่ไหมบนคีย์บอร์ดบวก S นะครับ alternate S นะ เอาให้มันจางๆไปเลย Alternate S นะ alternate S ปึ้ง เราก็ได้ node นี้มา ทีนี้นะครับ เราจะทำงานบน node นี้นะครับ เราอาจจะตั้งชื่อ node ก็ได้ หรือไม่ตั้งก็ได้แล้วแต่เรา ทีนี้เมื่อเราได้ node นี้ใช่ไหมครับ ผมก็คลิกขวานะ คลิกขวาปุ๊บ ไปที่ LUT U LUT พูดผิดนะครับ มันก็จะมี LUT เยอะแยะมากมาย ในตัวของ 17 เนี่ย มันมี LUT เยอะมากเลยนะ แล้วก็ LUT ที่ใช้ทำงานได้ดีทีเดียวนะครับ ผมก็ไล่ลงมาที่ตัวของ M31 มันจะมี M31 Log กับ M31 REC 709 นะครับ ผมจะเลือกเป็น REC 709 นะครับ ต้องอธิบายก่อนว่า REC 709 ที่ห้อยท้ายเนี่ยมันคืออะไร มันคือค่าสีมาตรฐานของทีวี โทรศัพท์มอนิเตอร์ที่เป็นสีตรงที่เรามองเห็นที่ใช้กันเป็นสีมาตรฐาน ผมต้องการทำให้สีใน node เนี่ยเป็นสีมาตรฐานก่อน แล้วค่อยจะจัดการอะไรตรงอย่างบางอย่างนะครับ ผมก็คลิกไปเลย ปึ้ง เห็นไหมครับ เข้ามาแล้ว ก็จะสีเข้ามาออกจะออกตุ่นๆ ไม่ใช่มืดๆหน่อย ถ้าใครยังมองไม่เห็นว่าเฮ้ยมีความแตกต่างยังไง มันเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะ ผมขอ double click ก่อน อันนี้คือสีต้นฉบับ node นี้นะ node นี้นะครับ พอใส่ LUT ลงไปมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ ซึ่งในตัวเนี้ย มันก็สามารถใช้งานได้นะ ถ้าใครชอบก็ ผมว่าก็ใช้งานได้นะ เห็นไหม มันใช้งานได้แล้ว แต่ ผมยังมองว่ามันยังสามารถทำอะไรได้อีก คือความรู้สึกผมอะ มันยังมืดอยู่ มันยังมืดอยู่ ตัวแบบนะมืด แต่ฉากหลังอะผมโอเคแล้ว ฉากหลังผมโอเคแล้ว ซึ่ง ผมไม่ต้องการที่จะดึง exposure หรือว่าดึงให้สว่างทั้งภาพ ถ้าดึงสว่างทั้งภาพมันจะเป็นยังไง อ่ะ ผมขอ โหนดขึ้นมาก่อนนะ ถ้าสว่างทั้งภาพมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม มันจะสว่างแบบว่าไปหมดอ่ะ ซึ่งผมไม่โอเคกับตรงนี้ วิธีทำต่อไปผมทำไง ผมก็สร้าง node ขึ้นมาใช่ไหมครับ เมื่อกี้ ก็เหมือนกัน alternate S นะครับ สร้าง node ขึ้นมาก่อนปุ๊บ ผมก็ไปที่ตัว panel ตรงนี้ มันจะมี 3 panel นะ มี panel 1 เป็นตัว color boost shape พวกนี้ 2 ก็จะเป็นตัว gamma พวกนี้ ผมมาที่ตัว 3 นะ มาที่ตัว 3 แล้วก็หาฟังก์ชันที่ชื่อว่า high and light พวกนี้ highlight อ่ะ พูดง่ายๆ highlight ผมต้องการให้ตัวแบบเสื้อผิวเนี่ยสว่างขึ้นมา เราก็ ใช้เมาส์มาคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงไปทางขวา เห็นไหมดึงทางขวาทางซ้ายได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูที่สีเสื้อแล้วกัน ว่าผมต้องการประมาณนี้ขึ้นมา สว่างนิดนึง ประมาณนี้เห็นไหม ผมขอลงนิดนึง จะเห็นว่า เห็นไหมครับ สีเสื้อ สีผิว มันมาปกติสวยเลย ไม่ต้องทำอะไร เอ๊ะ มันมีความแตกต่างไงครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ look up ที่เราใส่ยังไม่ทำอะไรนะครับ อันนี้คือตัวที่ผมดึงไฮไลท์ขึ้นมา ไม่มา มาแล้ว ประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็ส่งงานได้แล้วนะ ผมว่ามันสวยเลยล่ะ เห็นไหมครับ ถ้าไฟล์ดี ไฟล์ถ่ายมาดี สีดี มันก็โอเคนะ เห็นไหมครับ แค่นี้ครับ ก็ได้สวยๆ พอออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้ ผมว่าสวยเลยนะ สวยเลย แล้วก็สีผิวอะไรได้ทุกอย่าง โอเคครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีทริคเล็กๆมาฝากกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ